หมดเดี๋ยวเราจะไปที่คุณ wootthinan นาฮิมนะคะ
ครับ
ซึ่งจะรายงานสดนะคะมาจากสถานที่ต่างๆ พูดคุยกับผู้สื่อข่าวของเราที่อยู่ในจุดต่างๆนะคะ ผ่านทาง Google Hangout ค่ะ
ขอบคุณครับคุณกฤษณะและคุณวินารัตน์ครับตอนนี้ บ่ายโมงครึ่ง แล้วนะครับใครที่ยังไม่ออกไปใช้สิทธิ์ก็อย่าลืมรีบออกไปจากบ้านหน่อยนะครับบางพื้นที่ผมถามกับนักข่าวที่อยู่ภาคสนามเขาก็บอกว่าฝนก็เริ่มซาลงแล้วนะครับแต่ตอนนี้ผมพาคุณผู้ชมมาดู Google Plus Hangout กันหน่อยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยนักข่าวที่อยู่ในหลายๆพื้นที่นะฮะว่าสถานการณ์ในบริเวณรอบข้างของพวกเขาเป็นยังไงบ้างผมขอไปที่คุณกมลเนตรนวลจันทร์นะครับคุณกมลเนตรสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณ wootthinan ค่ะ
เชิญเลยครับบรรยากาศบริเวณที่คุณกมลเนตรอยู่เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะตอนนี้นะคะหลังจากที่เมื่อสักครู่นี้ติดตามทางด้านของผู้สมัครรับเลือกตั้งผู้ว่ากทมนะคะพลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญตอนนี้มาเฝ้าสังเกตการอยู่ที่รอบๆแล้วก็ด้านหน้าของพรรคเพื่อไทยนะคะพบว่าเมื่อสักครู่นี้นะคะฝนก็ตกลงมา
ครับ
สักครู่หนึ่งนะคะก็หนักพอสมควรค่ะว่าขณะนี้ฝน ก็หยุดตกลงแล้วนะคะแล้วก็มีประชาชนนะคะแล้วก็บรรดากองเชียร์ต่างๆนะคะก็มาเฝ้าให้กำลังใจกันนะที่ทำการของพรรคเพื่อไทยรวมถึงกองทัพของสื่อมวลชนเองนะคะที่มารอปักหลักนะคะทำข่าวที่บริเวณของที่ทำการพรรคเพื่อไทยเช่นเดียวกันค่ะก็พบว่าบรรยากาศที่ที่ทำการของพรรคเพื่อไทยนั้นก็ค่อนข้างคึกคักมากเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งดิฉันก็คงจะต้องออกไปเพื่อติดตามทางด้านของผู้สมัครเช่นเดียวกันค่ะ
ครับ เอาละครับขอบคุณคุณกมลเนตรครับช่วงนี้ให้คุณกมลเนตรตาม แหล่งข่าวไปก่อนนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับเดี๋ยวผมช่วงนี้ผมขอพาคุณผู้ชมมาดูอีกสถานที่หนึ่งนะครับก็คือที่เขตประเวศนะครับตอนนี้มีผู้สื่อข่าวของเราอยู่ก็คือคุณกนกวรรณมณีแสงสาครคุณกนกวรรณสวัสดีครับ เชิญเลยครับ คุณกนกวรรณ น่าจะ ขอเสียงให้ชัดๆหน่อยครับ เสียงยังไม่ค่อยชัดนะครับเดี๋ยวให้คุณกนกวรรณเช็คอีกทีหนึ่งเดี๋ยวคุณกนกวรรณเช็คเรื่องเสียงก่อนนะครับเดี๋ยวผมขอพาคุณผู้ชมไปที่คุณนิกรยิ้มสวัสดิ์ก่อนนะครับตอนนี้คุณนิกรก็ อยู่บริเวณพื้นที่เลือกตั้งเขตพญาไท นะครับคุณนิกรสวัสดีครับ คุณนิกรเชิญเลยครับบรรยากาศที่นั่นเป็นยังไงบ้างครับ โอเคครับ คุณนิกรถอดหูฟังออกก็ได้ครับ
เสร็จแล้ว
ครับ
ครับเชิญเลยครับ
ทั้งที่บริเวณเขตพญาไทแล้วก็ในพื้นที่เขตดุสิตนะครับ
ครับ
บรรยากาศสองเขตไม่ต่างกันนะครับหลังจากที่มีฝนตกลงมาอย่างหนักก็ทำให้บรรยากาศการมาใช้สิทธิ์ของคนกรุงเทพค่อนข้างเงียบเหงานะครับ ซึ่งตอนนี้ดูเหมือนว่า ผ่านมาประมาณ
ครับงั้นเดี๋ยวผมให้หยุดไว้แค่นี้ก่อนเพราะเนื่องจากว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ต 3G ในแต่ละพื้นที่ยังมีปัญหาอยู่นะครับ
ชาชน เริ่มที่จะออกมาใช้สิทธิ์กันอีกหนึ่งครั้งนะครับ
ดูเหมือนว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ต
ซึ่ง
3G ของเมืองไทยยังไม่ค่อยเสถียรสักเท่าไหร่นะครับนี่คือความคืบหน้าของแต่ละจุดนะครับให้ดูภาพบรรยากาศกันก่อนนะครับคุณผู้ชมนี่คือสถานที่ที่คุณกมลเนตรนวลจันทร์อยู่
ที่เห็นนี้นะครับก็เป็น บรรยากาศภาพ ที่เกิดขึ้น ตอนนี้ดูเหมือนว่า คนกรุงเทพก็ จะต้อง
ในพื้นที่ ของพรรคเพื่อไทยนะครับคุณนิกรยิ้มสวัสดิ์รายงานจากบริเวณพรรคประชาธิปัตย์หรือว่าเขตแถวพญาไทนะครับแล้วนี่คุณกนกวรรณมณีแสงสาครก็อยู่ที่บริเวณพื้นที่เขตประเวศนี่ก็คือการพูดคุยแบบ
เหลือเวลา
conference หรือการประชุมรวมโดยใช้ Google Plus Hangout นะครับช่วงนี้กลับไปที่คุณกฤษณะและคุณวีนารัตน์ก่อนครับ
เวลา
ขอบคุณคุณwootthinanนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักกันก่อนสักครู่หนึ่งนะคะ
ครับ